ฝึกฟังภาษาอังกฤษทุกวันเก่งขึ้นแน่นอน ฟังภาษาอังกฤษก่อนแล้วฟังภาษาไทย
The Candlelight in the Darkness. In a quiet village lived a little girl named Nong Prae, whose eyes held a deep sadness despite her attempts to smile at her beloved wooden elephant toy. Her happiness began to fade when her dear mother fell ill and passed away, leaving Nong Prae to face the vast world alone. She wandered through the bustling market, longingly watching others eat, and sought shelter from the rain on dark and lonely nights, until a kind elderly woman reached out to her, offering warmth and love. Nong Prae's new life began again. The light of hope guided her to grow into a good and strong child, like a small candle that shines brightly in the darkness. มาฟังคำเปลกันว่าฟังได้ตรงกันไหมค่านิทานคุณธรรม แสงเทียนในความมืด ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบ มีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อน้องแพร ผู้มีดวงตาเศร้าสร้อย แม้นจะพยายามยิ้มให้กับของเล่นช้างไม้ตัวโปรด ความสุขของเธอเริ่มเลือนหายไป เมื่อคุณแม่ผู้เป็นที่รักล้มป่วยและจากไป ทิ้งให้น้องแพรเผชิญโลกกว้างอย่างโดดเดี่ยว เธอต้องเร่ร่อนในตลาดที่วุ่นวาย เฝ้ามองอาหารด้วยความหิวโหย และหลบฝนในคืนที่มืดมิดและเดียวดาย จนกระทั่งหญิงชราใจดีได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มอบความอบอุ่นและรักให้กับน้องแพร ชีวิตใหม่ของเธอเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แสงแห่งความหวังนำทางให้เธอเติบโตเป็นเด็กดี เข้มแข็ง ดุจแสงเทียนน้อยๆ ที่ส่องสว่างในความมืดมิด
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนเพื่อรับชมคลิปทุกวัน อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดแชร์ และกดรายการโปรด เพื่อไว้ฝึกกันต่อนะคะ